สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูไพ่กัน2กองก็พอนะคะ ให้เลือกนะคะ หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้านะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตค่ะว่า ตอนนี้มีใครกำลังชอบและคลั่งไคล้คุณอยู่ 1นะคะ คำถามที่2คุณใจตรงกันหรือไม่ คำถามที่3ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป โอเคนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันที่กองที่1นะคะกองที่1กองที่2ค่ะ โอเค กองที่1นะคะ ตอนนี้มีคนแอบชอบคุณอยู่ ใช่หรือไม่นะคะเขาเป็นใครมีหรือไม่เขาเป็นใครขอ5ใบนะคะ มีหรือไม่ เขาเป็นใครดูสิ ตัดไพ่นะคะเป็น3กอง โอเค ขออนุญาตเลือกแทนผู้ฟังทุกท่านค่ะขอเลือกกองนี้นะคะ คนที่ชอบคุณนะคะ ถ้าคนที่มาฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเขามีความเป็นพลังงานของมัสคูลีนสูงมากนะคะเป็นคนทางไกลนะคะเป็นบุคลิกของผู้นำนะคะมากๆเลยนะคะเป็นคนที่คุณและเขานะคะคุณและเขานะคะกำลังอุ้ยตายไพ่ไปรอคอยขึ้นมาแต่มีการห่างไกลกันเกิดขึ้นค่ะนะคะขอโทษค่ะโอ้โหมีการรอคอย2ใบนะคะสำหรับนี้ที่รวมไพ่ชอบรวมไพ่2สำรับไว้เสมอนะคะพลังงานแรงมากแรงมากบอกถึงคนขยันทำงานนะคะกำลังทำงานอยู่ก็ได้แล้วก็รอคอยจะเจอกันไปทำงานก็ได้นะคะหวงค่ะถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็หวงเขามากนะคะพลังงาน feminine นะคะพลังงานของคนที่อ่อนโยนกว่านะคะคนก็ strong กว่าคนคนนี้นะคะก็เป็นคนที่หวงคุณมากนะคะและภาวะเหตุการณ์นะคะ อยู่ในภาวะเงียบก็ได้ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ไม่คุยมาดูซิสถานการณ์ดูซิคุยกันอยู่หรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนกับว่ามีความเงียบหรือถ้าไม่เงียบก็กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุยกันไหมเฮ้ยคุยกันนะคะพลังงานนี้ที่รับรู้ได้ว่ามีการสลับกันรุกสลับกันรับนะคะสลับกันคุยนะมีความรู้สึกให้แก่การเป็นคนที่อยู่ไกลและต่างฝ่ายต่างรอค่ะเขารอคุณคุณรอเขาคุณเป็นพลังงานของสี่เหรียญค่ะเป็นคนหวงเนื้อหวงตัวก็ได้เป็นคนระมัดระวังกำลังกังวลไม่ค่อยที่จะเร่งรีบในความสัมพันธ์นี้กลัวกลัวนะคะอีกทีหนึ่งกลัวกลัวนะเป็นพลังงานความกลัวแล้วก็พลังงานเว้าเนี่ยค่ะบอกว่าอาจจะเป็นการแต่งงานรอบสองหรือว่าใครบางคนในที่นี้มีการผิดหวังจากความรักที่รุนแรงเกือบแต่งงานเกือบมั่นหมายเกือบใช้ชีวิตคู่มีแฟนยาวนานนะคะหรือแต่งงานแล้วจดทะเบียนแล้วได้นะคะโอเครู้แล้วนะคะ ว่ามีนะคะดูจะเป็นคนเดียวที่คลั่งรักมากหรือจะเป็นสองคนก็เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีพลังงานการดูแลคุณที่สูงมากแล้วถ้าเกิดเป็นสองคนจริงๆทั้งสองคนล้วนอยู่ไกลจากคุณทั้งคู่ค่ะ โอเคเดี๋ยววิกกี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับนี้ก็เป็นการรวมไพ่เหมือนกันชอบรวมไพ่นะคะพลังงานถ้าออกมาแรงมากไม่ต้องดูธาตุดินธาตุราศีนะคะหรือจะดูหน่อยดี เอาหน่อยก็ได้ค่ะแป๊บนึงค่ะ โอเคงั้นวิกกี้ใช้ไพ่ธาตุดินธาตุราศีสำรับนี้นะคะและขอบอกทุกท่านนะคะว่าไพ่สำรับนี้นะคะธาตุดินธาตุราศีเอาอธิษฐานเลยว่าหน้าไพ่ทุกสำรับที่ดูยกเว้นสำรับนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับธาตุดินธาตุราศีไม่ชอบเอามาปะปนเดี๋ยวมันเกิดการเบี่ยงเบนขึ้นมานะคะ เอาเป็นว่าขอ3ใบนะคะว่าดูว่าคุณเป็นราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์จริงๆแค่ดาวจันทร์ก็พอแล้วดาวศุกร์เดี๋ยวขนาดนั้นนะถ้าขนาดนั้นโดนทุกคนค่ะไม่ชอบพยายามหลีกเลี่ยงการโดนคนหมู่มากนะเอาเจาะจงคนที่พลังงานตรงมาดูจริงๆหนึ่งนะคะเป็นคนลัคนาราศีกันดาวจันทร์กันพอแล้วลัคนาราศีกันยาเอ้ยราศีกุมนะคะลัคนาราศีกัน ดาวจันทร์กันดาวศุกร์ไม่เกี่ยวนะเยอะไป แล้วก็ ลัคนาราศีมีนค่ะหรือถ้าให้ป้ายหนักไปกว่านั้นนะคะคนที่เกิดในช่วงเวลานะคะ วันเกิดวันเสาร์หรือวันพุธกลางคืนนะคะ หรือเกิดใน วันพฤหัสก็ได้นะคะแล้วก็คนที่เกิดในวันพุธกลางวันโอเคนะแค่นี้พอ enough แล้วนะคะจะเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะดูเว่นเวอร์ดูโดนทุกคนไม่ไหวไม่ชอบนะเป็นจริตของวิกกี้นะโอเคต่อเลยนะคะต่อตรงนี้นะมาดูพลังงานของเขานะคะพลังงานของเขานะคะขอสับไพ่วางแล้วก็เปิดเลยไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นความรู้สึก ลึกๆข้างในที่เขามีต่อคุณ3ใบนะโอเค ตอนนี้นะคะอุ้ยเขารู้สึกชอบคุณรักคุณนะคะเขารู้สึกชอบคุณรักคุณ my god คือเขามีทั้งความรู้สึกที่แบบบางครั้งก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมากเกินไปนะคะพยายามดึงตัวเองกลับมามากไปมากไป และมีความรู้สึก ที่นะคะพยายามที่จะคิดว่ามันเหมาะสมไหมมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะคะ และอาจจะหมายถึงว่าเขามีคนรักคนอื่นๆอยู่ด้วยก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอาจจะต้องตัดหลายๆคนเพื่อที่จะวิ่งเข้าหาคุณนะคะโอเคเขาพยายาม take action กับคุณอยู่นะคะอ่ะมาดูความสัมพันธ์มาดูด้านคุณบ้างนะคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ลูกจะเตรียมเก็บไพ่มันพื้นให้แม่หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
thank you โอเคอ่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ คุณค่อนข้างที่จะสับสนนะคะกลัวมีความกลัวสับสนว้าวุ่นใจไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะใบต่อมานะคะแต่ก็พยายามที่ take action แรงๆไปหาเขาเหมือนกันนะคะถึงไม่มั่นใจแต่ก็คือถ้าเขาให้คุณมา100คุณให้เขา100ให้50คุณก็ให้เขา50และในตอนนี้คุณเริ่มมีพลังงานที่แบบเปิดจริงๆอ่ะชอบเขามากกว่าตัวเองชอบเขามากกว่าที่เขาชอบตัวเองแล้วนะคะแต่มันมีความกลัวกลัวบาดเจ็บกลัวบาดเจ็บนะคะจริงๆอ่ะชอบเขามากกว่าที่เขาชอบตัวเองแล้วแต่กลัวบาดเจ็บมาดูความลับที่คุณมีต่อเขาดีกว่านะคะคุณอยากให้เขาเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะตายแล้วเกิดใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตมีชีวิตที่มั่นคงขึ้น นะคะถ้าคุณคือให้เป็นฟ้าหลังฝนของคุณนะถ้าเขาเป็นฟ้าหลังฝนให้คุณได้เนี่ยคือจบเลยนะจบเลยนะโอเคคุณไปต่อเลยนะ มาดูซิอะไรที่ไขใจเขา3ใบนะคะ เขาต้องการความมั่นคงในความรักเหมือนกันคนนี้นะคะต้องการแต่งงานกับคุณ เฮ้ยเดี๋ยวว่าต่างชาติทางไกลแน่นอนนะคะเมื่อกี้บอกว่ารอกันใช่ไหมต้องการแต่งงานนะคะแปะโอ้โหเอลครับนะคะเป็นพลังงานความหลงใหลที่ขึ้นมาเท่ากันต้องการให้เป็นแสงสว่างจากกันและกันนะคะโอเคโอเคสำหรับกองนี้นะได้คำตอบแล้วนะคะโอเคไปบายกองต่อมานะคะขอสับให้นิดนึง โอเค อ่ะนี่นะคะ line 5964669นะคะหรือ Vicky VICKY นะคะ6356เอ้ย653658 VICKY 653658นะคะโอเคมาดูพลังงาน ว่าตอนนี้มีใครกี่คนแอบชอบคุณนะคะมีใครกี่คนแอบชอบคุณก่อนนะคะ ไปด้วยความรวดเร็ว ตึก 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 ตึกว้าว เป็นพลังงานของความรักซ้อนนะคะความรักซ้อนคุณเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆนะคะตอนนี้คุณจะเลือกใครดีนั่นแหละนะคะมีคนที่เป็นความรักครั้งเก่านะคะที่คุณเคยมอบชีวิตมอบอะไรให้กับเขาแล้วมีคนนึงนะคะหนุ่มหน้ามนคนหน้าใสนะคะคนนี้เป็นคนที่ทุ่มเทแต่เขาก็แบบว่ามันดูแบบเสี่ยงๆเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะตัดเขาออกหรือเปล่าทำไมคุณหญิงนี้ล่ะคะที่รักโอเคนะคะมาดูนะคะว่าคุณหรือเขาเป็นใครนะคะบอกได้เลยสงครามรักครั้งนี้ของคุณนะคะเขามีคู่แข่งแน่นอนเป็นคนเก่าๆนะคะคนในใจของคุณคนในใจของคุณยังอยู่ในใจของคุณอยู่นะคะถ้าเขาทำดีกับคนในใจของคุณมาดูไพ่สรุปกันนะคะว่ายังไงลัคนาราศีนะคะไม่เกี่ยวไพ่อื่นสำหรับนี้อย่างเดียวนะคะลัคมิถุนนะคะ ราศีจันทร์มิถุนหรือว่าราศีมิถุนลัคกรกฎจันทร์กรกฎ นะคะแล้วก็ ออกมาว่ามิถุนออกมาซ้ำๆนะคะโอเคมิถุนชัดเจนนะคะเขาหรือคุณนะคะและเขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันพุธกลางวันนะคะเขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันจันทร์ก็ได้นะคะโอเคแค่นี้ตัดชิปไม่เกี่ยวไพ่ battle ค่ะตอนนี้มันเป็นการแข่งขันนะมันมีการแข่งขันแน่นอนเอามาดูไพ่พลังงาน เขาก่อนนะคะไพ่พลังงานเขาก่อนนะคะตัดจึ๊บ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 โอเคเปิดไปบนนะคะ พลังงานของเขานะคะว่าเขาเนี่ยนะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณนะโอเคตอนนี้เขารู้สึก The Devil นะคะ เปิดเรียงก่อนนะคะ3ถ้วยนะคะ Oh my god และ Ace of Cups ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนกองนี้นะคะยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบ มีอะไรกันแต่กำลังอยู่ในภาวะจินตนาการถ้ามีโอกาสได้ปาร์ตี้หรือถ้ามีแล้วก็แค่ปาร์ตี้กันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรือมีแล้วติดใจมีอีกซึ่งเป็นกลุ่มน้อยนะคะแล้วก็ถ้าเขาเหมือนเขายังไม่แน่ใจอะถ้าได้ตรงนี้ลงตัวนะเริ่มต้นความมั่นคงได้เลยแต่เขากลัวคุณตัดเขาทิ้งนะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ขนาดคุณดูแกร่งนะคะดูแกร่งดูมีทางเลือกนะคะดูมีทางเลือกดูมีอะไรดูมีแผนในใจดูเข้าถึงยากดูคุณเป็น Devil อะน่าหลงไหลนะคะดูแบบจะเอาชนะใจ The Devil ได้ไหม มาดูพลังงานคุณที่มีต่อเขานะคะไพ่ใต้สำหรับ3ใบไขปริศนา คุณรู้สึกว่า เขาเป็น Six of Swords คุณคาดหวังให้เขาพาคุณออกจากความทุกข์นะคะคุณพยายามอธิษฐานจิตนะคะขอให้เป็นเขาขอให้เป็นเขานะแล้วก็ จิตใจคุณอยากจะเลือกเขามันมีหวัดมีไม่หมั่นคงมีไม่หมั่นคงมีนะชอบเขานะคะชอบเขา3ถ้วยกับ4ถ้วยเป็น7ถ้วยนะคะก็ เขามองว่าคุณมองเขาเป็นตัวเลือกจ้ะ นะคะเขาอยากเป็นตัวเลือกของคุณเขายินดีอยู่นะ9ถ้วยคุณก็ มองเขาว่าเขาอาจจะโสดจริงหรือเปล่ามีภรรยามีกิ๊กมีกั๊กไหมนะคะ คุณก็คิดถึงเขาแล้วก็อธิษฐานจิตนะว่าพยายามสร้างตัวตนให้ตัวเองเป็นคน strong คนแข็งแรงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาเปรียบแต่จริงๆแล้วลึกๆอ่อนไหวแก Devil ขึ้นมาเหมือนกันนะคะก็อยากที่จะมี18บวกบวก81บวกเหมือนกันทั้งคู่แล้วก็หลงกันนะจริงๆอะสองคนนี้หลงไหลกันนะจ๊ะมันไปไพ่ใต้สำรับไขใจคุณนะใบที่1ค่ะ คือถ้ามีคู่แข่งเยอะหรือเจ้าชู้คุณยอมแพ้นะจ๊ะเดี๋ยวถ้าเอาตังค์มาให้เป็นล้านนะคะเอามันมั่นคงได้ทุกเดือนนะแต่งงานให้จดทะเบียนเนี่ยเคลียร์เลยนะคะจบแต่ง <laughs> ง่ายคืออยากให้เขาเอาชนะใจคุณได้อะส่วนเขานะเขามีความรู้สึกให้กับคุณค่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะ ให้คุณรอนิดนึงนะคะหรือว่าอีก3 week 3เดือนไม่เกิน3เดือนนะคะ ให้คือเขาเนี่ยพยายามที่จะเร็วแล้วเร็วอีกนะคะเขาจะ take action นะให้มากกว่าเดิมนะคะเป็น Six of Cups โอ้โหเป็นไพ่ความรักเขาอยากให้คุณเนี่ยนะคะชัดเจนเลยนะคะว่ารักเขานะคะแล้วก็ คือเขารักคุณอะนะคะเขาจะแต่งกับคุณแน่นอนอาจจะเป็นให้อีกใบเขาตัดสินใจแล้วนะเอาของคุณเสมอกันอีกใบหนึ่ง เฮ้ยเห็นไหมคุณแบบว่าเนี่ยถ้าเกิดให้ฉันแต่งงานเป็นคู่กันแล้วก็แต่งงานเนี่ยคือตอบตกลงเลยถ้าคุณตรงไหมนะแล้วก็เขาก็บอกอย่างนี้อ่ะอีกสัก3ใบบนนะคะขอสรุป3ใบบนว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะแม่เจ้า ใบที่1ออกมานะคะ9ถ้วยท่ามกลางเงินทองนะคะ9 Wands นะ oh my god มีความ take action นะคะ แล้วก็มีการให้รับเท่ากันนะคะ เป็น9กับ5ลบกันเป็น4ภายใต้มีการแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนนะคะใบมีการแต่งงานการดูแลซึ่งกันและกันแน่นอนนะคะแน่นอนมีการและทั้งสองคนนะคะเป็นคนที่ บอกได้เลยว่ามีขอบเขต ความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะคือมันน่าสงน่าหลงใหลทั้งคู่เพราะว่ามีการไม่ใช่เป็นความรักที่แบบน่าเบื่อนะคะเป็นคนที่ take action สลับกันไปสลับกันมาแล้วก็มีมุมของตัวเองทั้งคู่แล้วก็อันนี้บอกได้เลยเป็นการแต่งงานหรือว่าการ commitment นะคะเพราะว่าระหว่างสองไพ่นี้เป็นไพ่สี่ทุกสี่ไม้เท้าคือเหมาะสมอะชีวิตใช้กันแล้ว match ก็เลยยอมแพ้นะคะเนี่ยมีการต่อสู้มีการแย่งไหวพริบก็คือ match กันนะคะแล้วก็ในเรื่องของ8 9ถ้วยนี่ก็คือ1ถ้วยนะก็คือการเริ่มต้นนะคะให้แต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็ดูแลกันแต่